สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับก็เกือบจะ5โมงเย็นแล้วนะครับ5โมงเย็นแล้วนะครับก็สวัสดีแล้วก็ทักทายนะครับตอนนี้เรากำลังรอคุณผู้ชมเข้ามารับชมอยู่ช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับ ถ้าฟิลมาวันนี้จะมาพร้อมกับรถอะไรอย่างที่แคปชั่นด้านบนบอกไว้เลยนะครับวันนี้เรามีรถ ECO CAR นะครับราคาประหยัดแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับวันนี้เรารวบรวมรถ ECO CAR นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถราคาประหยัดแล้วก็ผ่อนน้อยๆผ่อนสบายๆวันนี้พบกันอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่กำลังเข้ามารับชมตอนนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันช่วงนี้ได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับโอ้โหนะครับขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับตอนนี้คืออยู่คนเดียวสามารถถอดได้อยู่ห่างไกลจากคนอื่นนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมเว้นระยะห่างหรือว่าไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแมสติดตัวไปด้วยนั่นเองนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกคนเลยที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะครับสามารถทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับอ่ะ23 user ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องไปโดยรอบนะครับตอนนี้โชว์รูมของเรานั้นนะครับจะมีหลากหลายรถหลากหลายยี่ห้อนะครับมาให้ลูกค้าได้เลือกชมแล้วก็เลือกสัมผัสกับรถที่ดีมีคุณภาพแบบนี้นะครับเริ่มต้นกันกับรถคันนี้เลยนะฮะรถคันนี้นะครับผม Suzuki Swift นะครับผม Suzuki Swift นะครับ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ Suzuki Swift นะครับ 1.2 นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ปี 2018 และบอกเลยนะครับคันนี้นะครับดูจากด้านหน้าคือสภาพใหม่มากๆเลยนะครับสภาพใหม่มากๆเลยนะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในราคาคันนี้บอกกันก่อนเลยนะครับว่าราคาถูกมากๆราคาถูกมากๆเลยนะครับอยู่เพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 349,000 บาทในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสภาพใหม่มากๆเลยนะครับตัวน็อตไม่เคยขยับเลยตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับใครที่มองอยู่ใครที่ดูอยู่นะครับผมก็ หรือว่าบอกคักใจนะครับอยากจะเข้ามาเบิงอยากจะเข้ามาสัมผัสนะครับก็เข้ามาได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนี่คือ ในส่วนของตัวน็อตนะครับผมที่ไม่เคยขยับเลยตัวสีนี่คือสภาพดีมากๆเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาดูด้วยตาของตัวเองนะครับเพราะว่าบางทีเราดูผ่านไลฟ์เนี่ยมันจะบอกคักใจนะครับก็เลยอยากจะให้เข้ามาสัมผัสแล้วก็มาดูด้านในนะครับมาดูด้านในของตัวรถนะครับด้านในของตัวรถคือสภาพด้านในคือใหม่มากๆเลยนะฮะนี่นะครับผมอาจจะมืดหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ว่าคือสภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต โชว์เลขไมล์หน่อยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูกันนะครับ ไมล์เท่าไหร่ก็จะบอกกันให้หมดเลยนะครับไมล์คันนี้นะครับไมล์คันนี้นี่เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ 18,679 กิโลเมตรเท่านั้นเองโอ้โหอะไรจะถูกขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมอ๋ออะไรจะน้อยขนาดนี้อันนี้คือเลขไมล์แล้วก็ราคาก็ถูกมากๆเลยนะครับราคาเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรีบจองด่วนนะครับมีจำนวนจำกัดด้วยก็คือมีคันนี้คันเดียวนั่นแหละนะครับผมจำกัดแค่คันนี้คันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนเพราะว่าเขาบอกว่ารถคันนี้นะครับ นี่มันเลื่อนเบาะสบายๆมากขนาดผม ความสูงที่180ยังสามารถที่เข้ามานั่งรถคันนี้ได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับด้านข้างนะครับเกียร์ ต่างๆนี่คือภายในนี่คือสะอาดสะอ้านมากแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับผมสำหรับรถคันนี้ดูแลดีมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของ Suzuki Swift นะครับก็มีหลายคนนะครับที่ทักเข้ามาว่าสนใจในเรื่องของรถที่ราคาถูกราคาประหยัดนะครับรถคันนี้ Suzuki Swift บอกได้เลยว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งคันที่จะนำไปใช้งานแล้วก็ช่วงโควิดแบบนี้นะครับใครที่ <coughs> บอกว่าการเดินทางไปไหนมาไหนมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ รถยนต์ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะครับเข้าสู่ร่างกายของเราได้นี่อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อะไรนะฮะ อ๋อราคาผ่อนนะครับราคาผ่อนคันนี้ <laughs> ถูกมากๆเลยนะครับคำนวณแล้วนะครับคำนวณแล้วนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผ่อน 0% นานถึง 12 เดือนด้วยนะครับผม ปีแรกนะครับปีที่1นะครับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปีที่ 13 ถึงปีที่ 72 นะครับ 6,400 กว่าบาทวันนี้คันนี้ตอบโจทย์ใครหลายๆคนทักเข้ามาคุยกันได้นะครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือรถ ECO CAR คันแรกที่ เราพูดถึงในวันนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับฟิวจะให้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของด้านรถนะครับมาเป็นระดับผู้จัดการนะครับผมคุณส.ศักดานั่นเองนะครับจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับใครสนใจคันไหน หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเรื่องอะไรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมาระหว่างนี้นะครับมาดูที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับคันนี้กันก่อนเลยกับ Toyota Yaris 1.2 นะครับสีเทาปี 2017 นะครับผมสวัสดีคุณอนุวัฒน์ด้วยนะครับคุณอนุวัฒน์อาจสามารถสวัสดีนะครับผมสนใจรถคันไหนสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับส่วนรถคันนี้พาดูโดยรอบนะครับวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับไปให้ทันนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าอะไรอยากจะให้ดูแบบภาพรวมของรถทุกคันถ้าสนใจคันไหน แคปรูปที่เรากำลังไลฟ์เลยนะครับ หรือว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวหลังไมค์เราส่งให้แน่นอนนะครับกับรถ Toyota Yaris คันนี้นะครับสีเข้ม เท่สะใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผู้จัดการศักดาจะมาร่วมเฟรมกับเรานะครับ ใช่ครับจะมาร่วมเฟรมกับเรา และรถคันนี้นะครับดูโดยรอบแล้วนะครับมาดูด้านในกันดีกว่านะครับรถคันนี้นะครับผม สวย ไม่แพ้คันที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ นี่ บรรยากาศด้านในนะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับสำหรับรถคันนี้และก็สภาพใหม่มากๆเลยนะครับ และรถคันนี้นะครับโชว์เลขไมล์กันก่อนเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 17,080 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าขับน้อยแล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับรถนะครับรถปี 2017 นั่นเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วมาดูตัวต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ นี่ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ใหม่ สภาพดี นี่เรากำลังเปิดโชว์นะครับ แล้วมาดูตัวต่อ ดูกันให้สะใจไปเลยนะครับช่วงนี้ ใหม่ สภาพดี นี่คือภาพรวมของ ห้องเครื่องนะครับในส่วนของตัวน็อตสีต่างๆเนี่ยไม่เคยตัวน็อตเนี่ยไม่เคยขยับเลยนะครับ แล้วก็สียัง คงเดิมนะครับสภาพเดิมทั้งหมดเลย
ทักทายคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับทักทายคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
มาแล้วนะครับ สวัสดีคุณทรงวุฒิสายสอนด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยผ่อนถูกผ่อนสบายมากๆเลยนะครับเรามีโปรโมชั่นผ่อน 0% นานถึง 12 เดือนเช่นเคยนะครับผมกับรถคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอก 5,000 กว่าบาทไว้ก่อนนะครับถ้าสนใจ inbox เข้ามารถคันนี้นะครับผมกับ Toyota Yaris สีเทานะครับ 1.2 ปี 2017 นั่นเองนะครับราคาเพียงแค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับ 399,000 บาท สำหรับรถคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมเราอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เรานำเสนอรถโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับกับลดราคาฝ่าโควิดนะครับในช่วงนี้เรามาลดราคาสู้กับโควิดไปเลยนะครับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทกับ Toyota Yaris ไมล์เพียงแค่ 17,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ
ทักทายคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเลยผมต้องปักไมค์ไหมเนี่ย เสียบไมค์ไหมทำไมไม่มีสายวะ เอาพบกันต่อเนื่องนิดนึงตอนนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของรถราคาที่มันผ่อนสบายๆหน่อย
ครับ
รถราคาแพงอาจจะไม่ใช่โจทย์ที่เรานะ อาจจะไม่ใช่โจทย์ที่เรา ต้องขายในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาขายรถราคาที่มันผ่อนถูกๆไม่ต้องดาวเอาไปขับเลยผ่อนเดือนละ 2-3 พันอย่างเงี้ยนะครับ 4-5 พันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เราจัดโซนให้เรียบร้อยแล้วในบรรดารถที่เป็นเครื่อง 1,200 นะเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับที่รองรับน้ำมันไม่จะเป็น 91 95 E 10 E 85ที่เป็นพลังงานทางเลือกตอนนี้เติม100ได้ประมาณ 6-7-8 ลิตรเนี่ยนะครับเปลี่ยนน้ำมันไปเลยแล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์ขายรถตัดไปแล้วนะเมื่อกี้ไลฟ์ขายรถตัดไปแล้ว 90,000 น่าจะมีคนโทรมาจองแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เลย ฮะอะไรนะ
ใส่แมสหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปด้วย
อะไรเขาบอกว่าเป็นมาตรการความปลอดภัยขอให้ใส่แมสว่างั้น
อืม
ใส่หน้ากากนะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้สังคมไทยชอบใส่หน้ากากก็หากันแล้วนะครับ
วันนี้เราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันใช่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมนะครับ
อะไร
คุยยาวๆต่อกับส.ศักดาเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีรถราคาพิเศษ เริ่มต้นรายการฟิลมาเปิดรายการให้นะครับแต่ว่าส.ศักดามาแล้วจะพาล้วงลึกเจาะลึกในเรื่องของตัวรถเลยว่าทำไมถึงราคาถูกขนาดนี้ รถใหม่ขนาดนี้อย่างไรแล้วก็ทำไมเราถึงจัดโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมขนาดนี้นะครับนะฮะ คุณส.ศักดาครับตอนนี้คือสายจะไหม้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่าลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับช่วงนี้แบบโทรเข้ามาสอบถามในเรื่องรถเมื่อสักครู่นะครับก็มีการรีวิวไปแล้วในส่วนของรถ Vios นะครับเพียงแค่ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอาจจะเลื่อนลงไปดูนะครับที่เพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ มาดูที่รถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับ Toyota Yaris นะครับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 ตัว J นั่นเองนะครับสีส้ม สีแป๊ดสะใจมากๆเลยนะครับราคาสุดพิเศษครับผมคุณผู้ชมครับราคาสุดพิเศษมากๆเลยสำหรับรถคันนี้เพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพียงแค่ 299,000 บาทใครที่สนใจ รถคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับกว้างใหญ่สะใจเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้ก็สวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ เลขไมล์กันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องนะครับกับคุณสอศักดานะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผม ไมล์คันนี้อยู่ที่ 9,502 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ 60,000 กว่ากิโลรถคันนี้ตอบโจทย์นะครับคุณผู้ชมครับ ห้องโดยสารกว้างสบายสะใจภายในสะดวกสะอาดนะครับผมแล้วก็รถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับ เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ อย่าพลาดนะฮะ
สายเข้ามาเยอะเมื่อกี้ Live สดรถขายตัดไป
เอาละฮะ
นะครับ
อ๋อฮะ
เมื่อกี้ Live สดรถขายตัดไปแล้วโทรเข้ามาเยอะนะครับยิ่ง
อืม
ไลฟ์ฟอร์จูเนอร์
อ่ะฮะ
ไลฟ์วีโก้วางคาน
ครับ
แล้วก็มาไลฟ์รถขายตัด
ครับ
โทรศัพท์ตอนนี้แทบจะสายแทบจะไหม้อยู่แล้ว
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะรอเอารับสายให้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับฟิลจะขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับคุณส.ศักดานะครับ หากคุณผู้ชมล้วงลึกดูในส่วนของตัวรถนะครับ ราคาถูกแบบนี้โดนใจแบบนี้ต้องรีบเป็นเจ้าของ เดี๋ยวขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้คุณส.ศักดาเลยนะครับอ่ะ
โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ งวดผ่อนเขาคำนวณค่างวดมาให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวผมอยู่คนเดียวผมถอดแมสได้ไหมไม่ถนัดเลย มันเป็นเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคคุณผู้ชมนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้มาไลฟ์ต่อเนื่องเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกไปคือเราไลฟ์สดแล้ว รถขายตัดกับรถที่เราไลฟ์ไปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับแฟนเพจของเราลูกค้าของเราที่ติดต่อทางส.ศักดาเข้ามานะครับ วันนี้เช่นเดียวกันรถ ECO CAR ที่ผ่อนที่ไม่ต้องดาวเลยนะครับเอาเครดิตขอให้ไม่ติดเครดิตนะฮะขอให้ไม่ติดเครดิตนะครับทำงานชัดเจนรายได้ชัดเจนนะครับมาเอาไปขับเลยนะครับมาเอาไปขับได้เลยนะครับ ขอไมค์ที่มีสายมาก่อนใช่ไหม อ่ะวันนี้เรามาอยู่กับรถ ECO CAR ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้องบอกว่า ราคาดาวน์น้อยๆผ่อนสบายๆเดือนละ 2-3 พันนะครับ เอาไปผ่อน เอาไปขับรถส่วนตัวในช่วงยุคที่มันผ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันกับเรานะครับ จริงๆก็ ECO CAR ก็ไม่ใช่แนวที่เราถนัดเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ผมขายรถทุกรูปแบบแล้วขายทุกรูปแบบนะครับในช่วงที่มันเป็นแบบนี้นะครับอย่างที่คุณ ฟิวพาชมเมื่อสักครู่นี้จะเป็นแบรนด์ของโตโยต้าและส่วนใหญ่ก็คือแบรนด์ของโตโยต้ายาริสที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวก่อนใหม่ล่าสุดแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นโฉมปัจจุบันนะครับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรแล้วก็ผ่อนเดือนละ 4-5 พันเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่หลายๆคนมองหารถส่วนตัวที่จะใช้ในยุคนี้พศนี้ และวิกฤตแบบนี้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราก็ปรับตัวนะครับปรับตัวปรับแผนปรับโปรโมชั่นให้เข้ากับลูกค้านะครับให้เข้ากับ วิกฤตแบบนี้นะครับใครเป็นลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่ติดตาม Live สดนี้อยู่หรือเป็นแฟนคลับแฟนเพจอยู่แล้วนะครับมองหารถ เล็กๆประหยัดน้ำมันรถส่วนตัวประหยัดน้ำมันแล้วก็ save ในเรื่องของเงินผ่อนเงินดาวน์นะครับเพราะว่าเราฟรีดอกเบี้ย 0% ปีแรกอยู่แล้วนะครับฟรี 0% ปีแรกเราฟรีให้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ อย่าง Mazda 2เนี่ยไม่ถือว่าเป็น ECO CAR นะ เพราะว่าราคาเขาก็อีกแบบนึงแต่ว่า เราเอามา dump ราคาลงนะครับมา dump ราคาลงเพื่อที่จะให้ผ่อนสบายๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเทียบกับ Mazda 2ถ้าเทียบกันก็จะเทียบกับพวก City พวก Vios พวกนี้นะครับแต่ ก็จัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นราคาสามารถที่จะผ่อนสบายๆได้นะครับคุณผู้ชมตามมาดู เนี่ยนะครับอย่าง Suzuki Swift ตัวนี้ 1.2 1.25 GLX นะเป็นตัวท็อปเลย push start เนี่ยเมื่อก่อนขายกันอยู่ประมาณสัก 300,000 กว่าบาททุกวันนี้ก็ปรับตัวลงก็เหลืออยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทผ่อนเดือนละประมาณสัก 3-4 พันประมาณนี้นะครับเป็นรถที่แต่งสวยมากเป็น ECO CAR ที่ขายดีอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับเพราะสมัยนั้นรถคันแรกออกมายอดจอง Suzuki Swift เนี่ยนะครับต้องรอเป็นหลายเดือนเลยนะครับแต่ตอนนี้เป็นเจ้าของได้ง่ายที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วก็ผ่อนประมาณ 3-4 พันนะครับทำได้จริงไม่ได้โม้นะครับติดต่อทางแฟนเพจเข้ามาติดต่อทางเบอร์โทรของ ส.ศักดาเข้ามานะครับท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ใช่ ECO CAR นะแต่ลดราคามันจะพอจัดได้แล้วงวดมันถูกไงอย่าง Honda Jazz นะ Honda Jazz โฉมแรกๆอย่างปี 2006 2007 เนี่ยนะครับ ราคาแสนกว่าบาทแล้วเอามาจัดแล้วตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่ ECO CAR เนี่ยเยอะมากนะครับไม่จะเป็น Suzuki Swift เอง Suzuki Celerio เองที่มาขายประมาณ 170,000 180,000 190,000 นะครับงวดเริ่มต้นผ่อนอยู่ประมาณ 2,900 บาทต่อเดือนนะคุณผู้ชม งวดผ่อนเริ่มต้นที่ 2,900 บาทต่อเดือนนะครับผ่อนซูซีกับมอไซค์นะครับเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับ อย่างพวกนิสสันมาร์ช หรือนิสสันอเมร่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราก็มีด้วยกันหลายรุ่นด้วยกันแต่วันนี้ผมเอามาจัดโซนให้รู้ว่าเราจัดโปรโมชั่นที่เป็นกลุ่มรถของ ECO CAR นะครับเป็นกลุ่มรถของ ECO CAR นิสสันมาร์ชพวกนี้นะครับเครื่องยนต์ 1,200 นะครับเครื่องยนต์ เบนซิน 1,200 นะครับ3สูบ78แรงม้าในเรื่องของประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเติมน้ำมันเต็มถังตอนนี้น่าจะประมาณ700 บาทก็เต็มถังแล้วรุ่นนี้นะครับ600-700 บาทเติมเต็มถังนี่ขับจนลืมนะครับ มาไปขับเลยนะครับหรือยาริสตัวปี 12 เครื่อง 1,500 นะครับราคา 250,000 นะราคา 250,000 เมื่อเอามาจัดโปรโมชั่น 0% 12 เดือนราคา 200,000 กว่าบาทก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 4,000 นะครับประมาณสัก 4,000 ฉะนั้นรถโซนนี้นะครับรถโซนนี้ก็ตอบโจทย์พี่น้องแฟนคลับหลายๆคนที่อยากได้รถที่ผ่อนสบายๆราคาถูกๆนะครับ เราจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับ ไม่ต้องดาวนะครับไม่ต้องดาวแล้วก็ช่วยซับดอกเบี้ยให้ 12 งวดแรกนะครับ1 ปีเต็มๆเลยนะครับก็ผ่อนกันจนกว่าเราจะตั้งหลักกันได้คุณผู้ชมนะครับก็เราพยายามช่วย support ลูกค้าช่วยจัดโปรโมชั่นให้ตอบโจทย์กับยุคแบบนี้นะครับให้กับผู้ชมได้รับรถสวยๆเข้าไปใช้รถ ราคาถูกๆผ่อนสบายๆนะครับแล้วรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะไม่ใช่ว่าเอารถเก่าๆมาไลฟ์สดไม่ใช่รถที่มันแบบว่า รถเก่าแล้วมาไลฟ์ขายไม่ใช่ส่วนใหญ่รถประมาณนี้ไม่เกินสัก 4-5 ปีหรือบางคันรถแค่อายุปีเดียว2ปีรถวิ่งหลักพันโลหลักหมื่นโลนะครับใครอยากเป็นเจ้าของนะ มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ พี่เจมบอกว่าเอาคันเก่าไป turn ได้ไหมนะครับรอบก่อนพี่เจมจะเอารถคันใหญ่กว่านี้นะพี่เจมต้องเล่นคันใหญ่กว่านี้นะครับนะ ECO CAR มันคันเล็กไปได้หรือเปล่านะพี่เจมตัวใหญ่ <laughs> พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มมาพี่ตั้มมาเอา MU-X หรือ Fortuner นะครับเอาวีโก้มาแลกได้แล้วนะครับวีโก้ใช้อยู่หลายปีแล้วนะครับเราคาดกันอยู่หลายรอบแล้วนะครับโอเคตอนนี้นะครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับวันหยุดนะวันหยุดในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับใครนะครับอยากได้ รถแบบไหนนะครับทักทายมาพูดคุยกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เสาร์อาทิตย์ผมจะมา standby ที่สำนักงานใหญ่นะครับมาเล่าสู่กันฟังว่าเรามีรถอะไรเข้าใหม่มาบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เองนะเรามีรถเข้าใหม่ที่เป็นรถที่มีตามออเดอร์เข้ามาทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกพศทุกรูปแบบนะครับเอารถเก่ามาแลกรถใหม่นะครับตี turn กันได้และก็เราก็ยังมีไฟแนนซ์ที่ support หลายคนตกใจว่าในช่วงยุคโควิดไฟแนนซ์ยังจัดให้อยู่หรือเปล่าก็ยังจัดให้เหมือนเดิมนะครับยังจัดให้เหมือนเดิมยังเปิดทำการปกติดูรถได้เหมือนเดิมมีมาตรการคัดกรองฆ่าเชื้อนะครับใครที่เป็นไข้ใครที่มีอาการไม่สบายเราไม่อนุญาตให้มาดูรถที่ร้านเรานะครับเช่นเดียวกันกับวันพรุ่งนี้นะครับเช่นเดียวกันกับวันพรุ่งนี้นะครับ แว่วๆว่านะครับวันอาทิตย์เราจะมีการ แจกปลานะครับแจกปลาเหมือนเดิมนะครับกี่โมงนั้นเดี๋ยวเขาจะ confirm เวลาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นกระแสมาไม่ทันเดี๋ยวต้องมีการคัดกรองกันอีกพอสมควรนะครับนะสำหรับวันอาทิตย์นะสำหรับวันอาทิตย์นะครับ หมดทางที่ออกได้ครับต้องเงินสดอย่างเดียวนะครับเป็นยังไงบ้างพี่วินไทยมีปัญหาในเรื่องของรายได้หรือเครดิตอะไรก็ inbox มาปรึกษากันนะครับพี่เรามีแอดมินที่จะคอยให้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ โอเคในช่วงนี้ก็ทักทายเข้ามาพูดคุยนะครับ พี่ตั้มถ้ามาไม่ทันนะพี่ตั้มนะครับมาไม่ทันนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราทำตามมาตรการของรัฐบาลทำมาตรการตามประกาศของจังหวัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยมีอะไรก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับช่วงนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ไลฟ์รถขายตัดไปแล้วรถ ECO CAR ไปแล้วนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 กว่าบาททำได้จริงนะครับทำได้จริงนะครับ ขอให้คุณไม่ติดเครดิตก็พอไม่ติดเครดิตไม่ติดแท็กซิ่งนะครับเนี่ยมีรายได้ตรวจสอบได้ชัดเจนมาเอาไปขับได้เลยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้เลือก ECO CAR เนี่ยมีให้เลือกอยู่ประมาณสักประมาณ 30 กว่าคันนะครับและมีทุกแบรนด์ด้วยมีทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Mitsu นะครับ Nissan นะมีครบหมดเลย Mazda นะครบหมดเลยครบทุกแบรนด์นะครับใครอยากได้แบรนด์ไหน ก็มาติดต่อ ทางหลังบ้านของเราทางแฟนเพจของเราหรือโทรเข้ามา inbox เข้ามาไลน์เข้ามาโทรมาถามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนอีกสักพักหนึ่งผมขอไปเช็คเวลา confirm ก่อนว่าเราจะมีโปรแกรมอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Live สดอย่างต่อเนื่อง 2 คลิปต่อเนื่องของทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทีมงาน ส.ศักดาในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วย ECO CAR ผ่อนสบายๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ